ไปต่อกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรวจเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนางจิราพรโมสิกรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนและสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้มีการพบปะสอบถามผลการเรียนและการใช้จ่ายเงินพระราชทานแก่นักเรียนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมให้โอวาทแก่นักเรียนแล้วมีการมอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียนในพระราชานุเคราะห์และยังได้มอบอาหารสำเร็จรูปให้กับตัวแทนโรงเรียนจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้เป็นประธานในการมอบทุนการศึกษาแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนแก่นักเรียนในพื้นที่อำเภอขุนยวมและอำเภอแม่ลาน้อยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจรวมไปถึงส่งเสริมด้านการศึกษาให้กับนักเรียนยากจนให้มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องและแบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของผู้ปกครองที่มีฐานะยากจนและเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีครอบครัวมีความสุขอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจก่อให้เกิดแรงจูงใจกับนักเรียนมีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนต่อไปนั่นเองนะครับ